เรายิงเสื้อก่อนว่าเครื่องยนต์มันร้อนแล้วหรือยังนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยเครื่องยังเย็นไหม เห็นไหม อุณหภูมิเครื่องไปที่90กว่าแล้วนะครับ สวัสดีวัยรุ่นภูทร <laughs> ก็ มาต่อกันที่เวฟ125หัวฉีดนะครับ4วาล์วอันนั้นไม่เกี่ยวกัน <laughs> คือจากคลิปก่อนนะครับที่ แผ่นชาร์จมันสูงกว่ารถปกติ 10 องศา นะครับแต่บอกเลยว่าไอตัววัดของแต่ละเครื่องอาจจะไม่เท่ากันอันนี้เราเทียบตัววัดเครื่องเดียวกันแต่รถคนละคันเมื่อวานเนาะก็คือ110มันอยู่ที่45คันนี้มันอยู่ที่55แล้ววันนี้เราแก้ไข แล้วไปวิ่งดูมาลอง เช็คกันอีกครั้งว่ามันจะเหมือนเดิมไหมร้อนเหมือนเดิมไหมหรือ มันจะ หาย <laughs> เดี๋ยวขอ ไปลองขี่สัก2รอบก่อน เดี๋ยวเรามา เช็คกันว่าอุณหภูมิมันได้เท่าไหร่ ดูใกล้ๆอย่างแรกเรายิงเสื้อก่อนว่าเครื่องยนต์มันร้อนแล้วหรือยังนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยเครื่องยังเย็นไหม เห็นไหม อุณหภูมิเครื่องไปที่90กว่าแล้วนะครับ90เกือบ100อ่ะ แล้วอันนี้มันได้55นะครับวันนี้ดู เห็นไหมนี่จี้จะถึงแล้ว36นะครับรถไปวิ่งแล้ว โอเค ฉะนั้น ก็เห็นไหม เมื่อวานน้องเขาแบบไม่ได้ยึดกับโครง ไม่ได้ยึดกับโครงนะครับแล้วก็สายดินตรงนี้ก็ไม่ได้ยึด ฉะนั้นถ้าใครมีอาการแบบนี้ก็อย่าลืมหาที่จุดยึดกับตัวถัง แล้วก็สายดินก็ยึดกับแผ่นชาร์จเลย เห็นไหมมันก็หาย อาการนี้สรุปว่าแผ่นชาร์จไม่ได้เสีย อะไรนะเดี๋ยวก็ส่งงานได้ก็ไม่ได้คิดตังค์หรอกอันนี้เพราะว่าน้องมันเคยทำอยู่กับเรา นะครับอาการแบบนี้ก็ลองเสร็จอะไรเสร็จก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวให้มาเอาได้เพราะมันเย็นเจี๊ยบแล้วเนี่ย ยิ่งขี่ยิ่งเย็นเมื่อวานมันร้อนจริง ก็เอามาเป็น trick เล็ก ๆ นะครับ เผื่อบางคนที่ไม่รู้ หูยึดหักแบบนี้ต้องเชื่อมเนี่ยนะครับ มันเกิดความร้อนได้มัน spark อ่ะเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ